สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเฌอพาไปอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะคะ วันนี้ก็คือวันพิเศษนะคะ เป็นวันแม่ วันนี้ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เตรียมของขวัญแล้วก็ให้แม่ไปแล้ว หรือว่าบางคนก็กำลังตัดสินใจนะคะ ว่าจะซื้ออะไรให้แม่ดี วันนี้เชอเองก็มีของขวัญที่จะเซอร์ไพรส์แม่เหมือนกันนะคะ ก็จะพาทุกคนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ว่าเราจะซื้ออะไรให้แม่นะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เราจะยกลงแล้ว
อายุธนก
ได้ไหมสองคน
วันทางไหนวันทางนี้เนาะ
ไม่ไม่รู้ทางไหนอะ
วันทางนี้
อารุเชบอกจะไว้ข้างนอก โอเค
ตอนนั้นจ้างก็ช่วยเนี่ยแล้วเดี๋ยว
อารุเชบอกอ่ะ
ไหนเขตทางไหนเขาจะ
แกะทางไหนก็ได้ค่ะ
ให้ดูไง อารุเชโอเคเลย
แม่งเลย
อันนี้ของขวัญวันแม่นะมาของขวัญวันแม่เจเด รวมตังกันทุกคน
ของขวัญมาแม่นะคะจาก
ถ้วยถ้วยถ้วย
เราจะทำการแกะแล้ว เราไม่มี แค่เดนว้าว
เอาเอาออกจากกล่อง อ๋อนี่ไงกล่องก็เอาไว้นี่ได้อยู่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ก็นี่ไงเอาไว้เนี่ย
โอเค โอเค
อ่ะ ต้องเดี๋ยวก่อนนะอ๋อแกะนี่ออก นี่ไม่ใช่หรอมั้งฝั่งนี้ไม่เป็นอะไรหรอมั้ง
แล้วก็แกะ
ต้องมีสักทีสิ
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไง ใช่ไหม
ไม่รู้
ดึงเลยดิสู อ่ะ
อ๋อดึงสีแดงออกเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนชมแป๊บนึง ดึงสีแดงออกแล้วใช้กรรไกรตัดตามเส้นสีแดง อ๋อก็เลยไม่ใช่เมื่อกี้บอกให้ตัดตาม
ตามไม่ดีวันนี้ก่อน
บอกว่าเตรียมพื้นที่โดยรางวัล ที่นอนม้วนในพื้นที่ที่สะอาดและกว้างพอขนาดอันนี้ไม่เป็นไร
ได้ได้อันนี้ก็พอแล้ว
แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นสีแดงอย่างระมัดระวังอย่าให้โดนที่นอนเพราะ คลายที่นอนออกตามรูป เอาเอาเอาตัดเลย
ตามมาสิ
ว่าฉันตัดเลยเมื่อกี้ไม่ได้อ่านไง
ตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนว่า
ขอตัดตรงนี้ได้ไหมตัดตามนี้ก่อน
ไม่ไม่รู้สึกระวังอันนี้พลาสติกของอันนี้ด้วยนะมีพลาสติกของทูบด้วยไม่เกี่ยวมันไม่ใช่
ข้างนอกนั่นแหละ กับอันเนี้ย
สามชั้นอ่ะ
มันจะโดนกับอันเนี้ย
เดี๋ยวบาฮูลัวจีบอยแต่น่าสารและถึงที่อันนี้เพียงอ่ะ
งอโน
จีบอยแต่นะเรา
โอ้ลำเมียเลย
มาแล้วนะคะ
เสียเสีย เสียเสียได้แล้วนะ
กลับด้านไม่ใช่หรอ
เฮ้
กลับด้านด้านเดี๋ยวก่อนอะไรเด่นด้านเนี่ย
เอา
เราแกะกลับด้าน
ไอ้ก็จุดได้ไหม
เออจับมาแล้ว ตกใจ โซดาตกใจ
เอา
แม่ค่ะ
สบาย
แม่ดีใจไหม
เป็นยังไง
ดีใจค่ะ
<laughs> ดีใจค่ะลูกๆซื้อให้
นี่ไงให้แม่นั่งนะก็ถ่าย
อืมพักผ่อนเยอะๆที่ไหนทำงานทุกวัน
<laughs> อุยายซื้อยาราคาเช่เมียเมา
那卡前面然后那面呢，也是在大奥来拍小鸟，苗苗皮皮子子在大奥为怕俺家的，
<laughs> แม่ดีใจนะคะ
哦，那卡前面拍小鸟来，就将来有苗苗嘛的皮皮子呢，
ได้ ได้หลับสบายแล้ว
咋子那面呢？咋子那苗苗皮皮好在用啊？有个药就花来不苗皮皮嘛这个呢，嗯，他是就是得为怕俺家的。那伢陪着是，阿妈那面呢？阿妈，那草皮呢？接了那草，人民有哇，那有提啊，那有个那好，你那有去嘛？刚有有去嘛？家那欧来了，阿不得那来提啊，就就讲那哦，外面面那哦，阿妈，搞搞那草皮呢？接了怕是，有的那家刚刚来他肉爱好肉啊，小家刚叫家了，空啊阿妈那好啊，来哦。阿妈比有来肉几了嘞，那你家就就个呢，阿里个呢几来个呢？我去忙我俩伢呢几来个呢？
บ๊ายบายเนี่ยมั้ง บ๊ายบายเนี่ยเนาะ
阿妈的阿妈。
ค่ะก็ของขวัญที่แต่ละคนเตรียมให้แม่ตัวเองก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ของเชอถึงแม้ว่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ก็อยากจะซื้อให้แม่ เพราะว่าการนอนก็จะได้นอนสบายผ่อนคลายด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อของขวัญชิ้นนี้ให้นะคะ ก็ของขวัญก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเตรียมให้กับแม่ เพราะว่าเป็นวันพิเศษ เนื่องในวันแม่นะคะ อย่างที่เราทุกคนรู้กันดีนะคะ ว่าวันแม่ไม่ได้มีแค่วันเดียว แล้วก็รักแม่ทุกวันนะคะ แต่ว่าวันพิเศษเราก็อยากจะทำอะไรพิเศษให้แม่บ้างนะคะ ก็ เนื่องในวันแม่ปีนี้นะคะ เชอก็ขออวยพรให้แม่ๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุข อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ ก็ขอให้แม่ทุกคนมีความสุขในวันแม่ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิป วิดีโอแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย